รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรคสระผมถูกต้องป้องกันผมร่วงช่วงสุขภาพดีสร้างได้ช่วยให้จุดซ่อนเร้นสะอาดปลอดภัยคุณหมอพรเทพมีเทคนิคเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมอการใช้ยาในผู้สูงอายุสำคัญแค่ไหนใช้ยาอย่างไรให้ปลอดภัยติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ สุขในทุกคำ สุขที่ได้แบ่งปันอร่อยไปด้วยกัน
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ช่วงรอบรู้สู้โรค
สวัสดีครับ รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่อง สระผมให้ถูกต้อง ป้องกันผมร่วง คนเราเนี่ยผมร่วงเนี่ยสาเหตุใหญ่อันที่สำคัญที่สุดคือการสระผม ที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะคุณผู้หญิงไม่ถูกต้องยังไงข้อที่หนึ่งคือทำผมบ่อยสระผมบ่อยสระแล้วผมเปียกก็หวีแรง ดึงกระชากอันที่สองคือ ไปเปลี่ยนสีผมบ่อยเกินไปนะตอนเปลี่ยนสีก็ถูกสารเคมีสารพัดโบะเลยอันที่3ถูกแสงแดดมากไปผมเรานี่โดนแดดมากๆ UV กระตุ้นเนี่ยหลุดเลยนะแล้วมันยังทำให้แห้งกรอบ เปราะ แตกหัก หลุดง่ายอันที่4คือสระผมบ่อยแล้วก็ไดมากได จนร้อนไปหมดเลยเนี่ยผมร้อนไปหมด บางคนไดยังไม่พอเขาไปอบอีกไม่ควรอย่างยิ่งสระผมแล้วไม่ควรทำอย่างนั้นอันที่5ก็คือกินอาหารไม่ดีไม่เพียงพออาหารที่ทำให้เส้นผมแข็งแรงก็ผักใบสีต่างๆเกลือแร่ ต้องกินนะครับถ้าไม่กินผมน้อยนะร่วงนะ อันที่6ใช้ยาสระผมที่แรงมากเกินไป อันนี้ก็ทำให้ผมร่วงไปเพราะฉะนั้นทางแก้ก็ทางตรงข้ามเลยนะ ก็มีการแนะนำเรื่องการสระผมที่ถูกต้องเลย ข้อที่1เลือกแชมพูครีมนวดผม ที่เหมาะกับผมของตัวเอง เช่น ถ้าผมเราแห้งก็ต้องอีกแบบหนึ่งผมเรามันก็ต้องอีกแบบหนึ่ง ผมเราเส้นเล็กก็ต้องอีกแบบหนึ่งผมเส้นใหญ่ก็อีกแบบหนึ่งแล้วก็ห้ามใช้สบู่มาสระผมนะฮะเพราะว่าสบู่นี่มีสารที่ทำให้เกิดฟองฮะเพื่อเอาไขมันออกจากผมอันที่หนึ่งก็เลือกแชมพูถูกต้องที่สองคือ ไม่ใช้แชมพูที่มีสารเคมีมากๆการใช้แชมพูที่อ่อนหน่อยมีสารเคมีน้อยอันนี้อันที่สองอันที่สามคือการสระให้พอเหมาะกับคนเราไม่สระบ่อยเกินไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันเว้นวันหรือวันเว้น2วันเพราะว่าถ้าสระบ่อยทุกวันเนี่ยนะ ไขมันจากศีรษะหลุดหมดสร้างรังแคเพิ่มมาอีกเพราะความแห้งอันนี้อันที่สามอันที่สี่การสระผมเนี่ยไม่ให้ใช้น้ำร้อนเด็ดขาดขอให้เป็นน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นเพราะการใช้น้ำร้อนนี่มันจะทำให้ไขมันที่ร่างกายสร้างมาดูแลเส้นผมเราหลุดไปหมดเลยเราแห้งแพ้ผื่นขึ้น ข้อที่5เวลาเราสระก็ดีหรือว่าสระเสร็จก็ดีเนี่ยขอให้เช็ดเบาๆนะฮะไม่ต้องไปขยี้แรงๆนะให้ดีก็คือ เราใช้ผ้าขนหนูหนาๆหน่อยพัน แล้วไปติดกับศีรษะไว้มันจะดูดน้ำออกจากเส้นผม ซับมาอยู่ในผ้าขนหนูหนาๆนั้นแล้วข้อที่6สุดท้ายเลยก็คือหลังสระผมเสร็จทุกครั้ง ให้เอาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย ทานะมันจะช่วยทำให้รากผมแข็งแรงแพ้ ต่างๆก็จะฟื้นสำหรับผู้สูงอายุผู้ชายเกิน65ผู้หญิงเกิน60เนี่ยอยากจะแนะนำให้ใช้ครีมนวดผมสระผมแทนใช้แชมพูเพราะครีมนวดผมก็มีสภาพที่จะ ล้างไขมันออกแต่ว่ามันไม่สร้างฟองเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคนสูงอายุเนี่ยถ้าสระผมด้วยแชมพูที่มีฟองเยอะๆก็จะทำให้มีปัญหามากขึ้นกว่าคนหนุ่มสาวอีกก็คือผมหลุดร่วงง่ายแล้วก็แพ้ง่ายอย่างของผมเนี่ยเคยร่วงจนกระหม่อมบางเลยนะแหว่งเป็นไข่ดาวเลยตรงกลางเนี่ยตอนนี้หายด้วยการไม่ใช้แชมพูสระผมใช้ครีมนวดผมแล้วก็หลังอาบน้ำด้วยน้ำอุ่นแล้วก็เอาน้ำอุ่นล้างผมเสร็จก็ทาด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทั้งเช้าและเย็น อาการศีรษะล้านก็หายไป ครับขอให้ท่านทุกท่านนะฮะ ปลอดโรคปลอดภัยมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ Enjoy ที่ได้ชิมได้แชร์รสชาติใหม่ๆ Every bite tastes like we do.
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
QP.
ขวดนี้เป็นตัวเอง love เลย บูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง 200%
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ วันนี้มาชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องสุขภาพของคุณผู้หญิงกันนะคะ โดยเฉพาะจุดซ่อนเร้นเรามองข้ามไม่ได้เลย คุณหมอพรเทพบอกว่ามีเทคนิคการสังเกตเรื่องอาการผิดปกติ รวมถึงการดูแลอย่างไรให้ดีแล้วก็ไม่เป็นโรคต่างๆตามมาในอนาคต วันนี้มาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จุดซ่อนเร้นเราจะไม่ซ่อนเร้นไปอีกนานนะคุณหมอ
ใช่ คือ น้องสาวอะพูดง่ายๆในศัพท์คำนี้นะจะแบบสุภาพนะ
ค่ะคุณหมอ ค่ะ
คือน้องสาวของคุณผู้หญิงเนี่ยเป็นจุดที่อ่อนโยนมากเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดโรคได้ง่ายมากเลย
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับสามีของท่านนะก็จะทำให้เกิดติดเชื้อโรคง่ายขึ้นนะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลน้องสาวให้ดีๆก็คือเราก็ต้องทำความสะอาดให้พอเหมาะพอควรนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คอยดูว่ามีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า
การสังเกตนี่สำคัญมากๆมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
สำคัญมากเลยนะก็ต้องสิ่งที่สำคัญก็คือต้องคอยสังเกตว่า ในกางเกงในของคุณผู้หญิงเนี่ย
อืม
เริ่มมี ตกขาวออกมาเป็นสีเหลืองๆสีเขียวเข้มไหม
อา
อันนี้เป็นอันแรกเลยที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเอ๊ะมันเริ่มผิดปกตินะ
สังเกตดูซิอืม
แล้วก็อาจจะมีออกมาเป็นตกขาวเป็นก้อนๆ
ค่ะ
คล้ายๆเวลาเราทำแกงหัวกะทิข้นๆเหนียวๆนะ
อ๋อ
อย่างนี้หรือว่ามี ปกติตกขาวมาเนี่ยมันก็เป็นสารคัดหลั่งที่หมายถึงข้อมันก็จะไม่มีกลิ่นเหม็น
อืม ค่ะ
กลิ่นเหม็นนี่ไม่ใช่กลิ่นแบบ คาวๆนะกลิ่นเหม็นแบบ ของเน่าอะนะ
อืม
หรือว่าคันหรือว่าแสบ ทั้งภายในภายนอกสิ่งเหล่านี้เป็นตัวบ่งบอกถึงความไม่ปกติ
ค่ะ
ที่จะติดโรคนะฮะอาจจะเป็นเชื้อรา อาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะเกิดจากการที่อาจจะมีเป็น มะเร็งในปากมดลูกหรือเปล่านะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อพาราสิตทั้งหลาย
อืม ค่ะ
ไวรัส พวกเริมหรือว่าตัวที่จะก่อให้เกิดมะเร็ง
อืม
Human Papilloma เนี่ยพวกหงอนไก่หรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องพาไปหาหมอนะพาน้องสาวไปหาหมอหมอสูตินรีเวชที่ไหนก็ได้นะ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ให้หมอเขาวินิจฉัยแล้วให้ยามาสอดถ้าเป็นแค่เชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียก็ปรับสมดุลภายในก็จะดีขึ้น
อืม ค่ะ
ก็เราอาบน้ำเนี่ยปกติเราก็อาบน้ำเนี่ยฟอกสบู่หรือแชมพูต่อร่างกายเสร็จ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปฟอกไอ้ที่พวกแชมพูหรือสบู่แบบเข้มๆไป
ที่มันเป็นเข้มข้นเกินไป
ฟอกน้องสาวเนี่ยไม่ได้นะเราแค่ล้างน้ำเปล่าพอแล้วภายนอก
ค่ะ อืม
หลังจากอาบน้ำทั่วร่างกายแล้วตรงนั้นก็เอาเฉพาะน้ำเปล่าล้าง
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยโดยเฉพาะแชมพูอาบน้ำเนี่ยมันมี
อืม
สารสร้างฟองนี่สูงมาก
ฟองเยอะไงคะคุณหมอ
ฟองเยอะแล้วก็มันก็จะกัดผิวจนแบบบางทีเป็นระคายเคืองผื่นขึ้นคันเลยนะ
ระคายเคือง <chuckles> ค่ะ
งั้นก็ ถ้าปกติเนี่ยอยากแนะนำว่าถ้าไม่มีน้ำยาอนามัยในการล้างน้องสาวเนี่ยเราใช้สบู่อ่อนๆนิดเดียวพอแล้ว
สูตรอ่อนโยนเหรอคะคุณหมออืม
อ่อนโยนที่สุดเลยในการที่จะฟอกล้างนิดเดียวนะ
แล้วล้างยังไงคะคุณหมอ
ก็ล้างด้วยน้ำเนี่ยนี่สะอาดนี่แหละ
อ๋อ
ก็ธรรมดาเนี่ยเราก็ฟอกนิดเดียวก็ไม่ต้องเอาฟองเยอะนะก็พอเพียงพอแล้ว
ค่ะ อืม
ทีนี้ในวันที่ เราจำเป็นจะต้องใช้น้ำยาอนามัยเนี่ยนะในการล้าง น้องสาวจุดซ่อนเร้นก็คือในวันที่เราอากาศร้อนมาก
อ๋อ
น้องมี่เคย น้องมี่เมื่อก่อนนี้วัยรุ่นต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนเนาะ
ใช่ค่ะคุณหมอต้องแว้น <chuckles>
บางทีขึ้นรถ ลงเรือน้องแว้นไปเนี่ย
ออกกำลังกายเตะบอล
ออกกำลังกาย
โอ้โฮ
หลังจาก วันเหล่านั้นเฉพาะ 4-5 อย่างนี้
ค่ะ
เราควรจะใช้น้ำยานี่ล้างน้องสาวเรานะจุดซ่อนเร้นของน้องสาวเราก็คือ
อืม ค่ะ
วันที่อากาศร้อนจัด
อา
เหงื่อออกทั้งวัน
มีเหงื่อ
อยู่นอกบ้านนอกอาคารทำงานกลางแจ้งเนี่ยโอ้โหเหงื่อออกเยอะเลยนะ
มันเหนอะหนะนะคุณหมอเนาะ
เนื้อหนาไปหมดเลยนะมันจะรู้สึกไม่สบายตัวนะ
ค่ะ
อันที่สองล้างออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
น้องมี่ไปเตะบอลมาเนี่ยไม่ได้นะโอ้โหมันทั้งตัวเลยโดยเฉพาะที่บริเวณน้องสาวที่มี
<chuckles> โอ้โฮ <laughs>
เรื่องขนต่างๆนี่มันจะออกเหงื่อแล้วก็ไขมันมันเยอะ
ใช่ใช่ค่ะรูขุมขนอืม
เราก็ต้องล้างนะฮะอันที่สามคือ นั่งรถลงเรือนั่งมอเตอร์ไซค์ทั้งวันเลยเนี่ย
โอ้
โดนทั้งแดดทั้งฝนอุลตราไวโอเลตอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็ร่างกายก็ขับเหงื่อขับสารคัดหลั่งจากช่องคลอดมาเยอะแยะเลย
ค่ะ
อันนี้วันนี้ต้องใช้ละ
3แล้วคุณหมอ
วันที่4คือวันที่ในวันที่มา
มามาก
มากๆมีเมนมาเยอะนะ
เออประจำเดือน
ประจำเดือนนะฮะก็วันที่มีเมนเราควรจะใช้น้ำยาอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ในการอาบน้ำนะฮะเพราะว่าจำเป็นต้องฟอกให้สะอาดแต่ว่าก็อย่าใช้เยอะนะเราไม่ต้องใช้ทุกวันเอาเฉพาะที่ผมกล่าวไว้เนี่ย
ค่ะ อืม
วันร้อนจัดทั้งวันอยู่นอกบ้านวันที่เราออกไปออกกำลังกาย
ค่ะ
เหงื่อออกเยอะวันขึ้นรถลงเรือนั่งมอเตอร์ไซค์วันที่มามากสี่อย่างนี้เราใช้เลย
อืม
ทีนี้
เราจะมั่นใจได้ยังไงคุณหมอผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะเลือกนะมันก็จะมี
เออ
ในตลาดมีไม่มากหรอกครับแต่ให้ดูเรื่องอย.
อย
แต่ที่ออกมามากประเภทแล้วก็เฉพาะน้องสาวนี่ก็คือของมิสทีนเขา
ให้สังเกตใช่ไหมคะ สูตรต่างๆอืม
สูตรมิสทีนที่เป็นเขามีหลายสูตรเลยมีเป็น 8-9 สูตรนะเราก็เลือกในสูตรที่เหมาะกับเรา
ค่ะ
เช่นเกิน40ก็สูตรหนึ่งต่ำกว่า17มิสทีน
<chuckles>
ทีนเอจก็สูตรหนึ่ง
ค่ะ
สูตรเย็นเย็นสบายสูตรสดชื่นสูตรหอมกลิ่นดอกไม้นะ
สดชื่น ค่ะ
สูตรที่จะใช้ได้กับทุก เพศทุกวัยหรือว่าสูตรเรื่องกับการปรับโฉมแล้วสูตร pH ช่วยทำให้ pH เข้าสู่สมดุลอะไรเงี้ยนะมันมีสูตรเยอะแยะท่านไปซื้อในตลาดได้แล้วดูว่าเราเข้ากับสูตรไหน
อืม ค่ะลองเลือกมาใช้ดูนะคะอย่างที่คุณหมอบอกว่าอย่างแรกก็คือสังเกตอาการก่อนถ้ามีความผิดปกตินะคะเราก็ต้องดูแลทำความสะอาดถ้าสมมุติว่าไปกิจกรรมไปแบบไปบุก <chuckles> บุกฝ่าดงกิจกรรมต่างๆมากมายก็เลือกใช้แต่ไม่ต้องใช้ทุกวัน
ใช่ ไม่เจอทีนี้วันที่เราจะใช้ก็คือ เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะทีนี้วิธีใช้คืออันที่หนึ่งเลือกผลิตภัณฑ์ก่อน
ค่ะ อา
สองก็คือใช้ไม่บ่อย สามไม่เอาไปล้างในช่องคลอด
ค่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้แบคทีเรียดีๆ ขาดความสมดุลความเป็นกรดด่างนะ
อืม ค่ะ
อันที่สี่ก็คือเราต้องล้างแบบไม่แคะแกะเกานะ
อืม
เราล้างธรรมดาเนี่ยเอามือลูบๆกับน้ำยาลูบพอแล้วเกิดฟองนิดหน่อยแล้วก็ล้างด้วยน้ำ ออกไปเลย แล้วเราใช้เฉพาะ ภายนอกนะ อย่างนี้ก็จะทำให้ร่างกายเรา น้องหนูเราก็สดชื่นสะอาดไม่ติดเชื้อแล้วก็มั่นใจต่อทำให้น้องสาวเราเนี่ยแข็งแรงด้วยนะครับไม่ติดโรคง่ายครับ
ค่ะ มั่นใจ ค่ะ วันนี้สิ่งที่คุณหมอพรเทพนำมาฝากนะคะสาวๆนะคะจริงๆแล้วก็เริ่มตั้งแต่วัยเจริญพันธุ์นะคุณหมอนะคะดูแลสุขภาพอนามัยจุดซ่อนเร้นรวมถึงใครที่บอกว่าโอ้โหมีลูกแล้วคลอดแล้วหรือว่าตอนนี้อยู่ในวัยทำงานก็อย่าลืมนะคะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีละมุนอ่อนโยนและที่สำคัญปลอดภัย
ครับ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกมาใหม่ๆเราก็จะมีเรื่องน้ำคาวปลา
ค่ะคุณหมอ ถูกต้อง
เหมือนกับวันที่มามากเป็นเดือนเนี่ยก็ควรจะเอาใช้เลยครับ
ใช่ค่ะ อืม
อยากจะให้ โรงพยาบาลที่ ไปทำคลอดนะแจกเลยคนละขวด
เป็น gift set ให้เลย
เป็น gift set ให้เลยนะ
ค่ะ
เราจะได้ใช้ช่วงนี้เราก็มีลูกกันยากเนาะ
ค่ะส่งเสริมนะคุณหมอ
คนหนึ่งก็ครั้งเดียว
ค่ะ
แจกให้ขวดหนึ่งครั้งเดียวในชีวิต
อืม ค่ะ
แล้วจะสดชื่นสมหวังแล้วมีความสุขครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอปานเทพมากๆเลยนะคะที่มาเล่าสู่กันฟังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะจุดซ่อนเร้นของสาวๆนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ทำไมต้องหันมาลองรีวองซอยเกิดรีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง รีวองซอยเกิดมีไฟเบอร์สูงถึง 7,000 มิลลิกรัมรีวองซอยเกิดให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโนหันมาทานรีวองซอยเกิดสิครับ
รีวองที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะคะ
กันแดดมิสทีน Aqua Base Pro ปกป้องผิวจากแสงแดดบางเบา หน้าไม่มันเป็นมิตรต่อปะการัง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอ วันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยานะคะแต่เป็นการใช้ยาในผู้สูงอายุค่ะมาดูกันว่ามีข้อควรระวังอย่างไรมาดูคำแนะนำจากคุณหมอธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมิแล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องการใช้ยานี่จำเป็นแล้วแต่เรื่องของการโฟกัสไปที่กลุ่มผู้สูงอายุยิ่งจำเป็นใช่ไหมคุณหมอที่เรามาคุยกันวันนี้
อือฮึ ใช่ครับ
ทำไมอะคะทำไมเราต้องโฟกัสไปที่ผู้สูงอายุ
ต้องบอกว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะมีโรคประจำตัว
อา
มันก็มียาหลายตัวอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ บางคนเป็นหอบเลยนะคุณหมอ
ใช่ครับถือเป็นถุงๆกันมาเลย แขวนอยู่ตามขื่อบ้านก็มี
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้ยาเข้าไปอีก ก็ต้องระวังแล้วครับว่าโอเคยาจะตีกันไหม
อืม
จะซ้ำซ้อนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะมีทั้งยาที่เชื่อฟังคุณหมอไปเอามาจากโรงพยาบาลแล้วก็ยาที่เชื่อข้างบ้านก็มีเหมือนกันแบบนี้
อาใช่ครับ เชื่อจากทีวีก็มีครับ
อะ เราก็เลยต้องมาคุยกัน
ครับ
เพราะว่ายานี้มันมีผลนะคุณหมอนะยิ่งสูงอายุยิ่งการสะสมหรือว่ายังไงระบบการทำงานเป็นยังไงคะคุณหมอ
ใช่ครับ คือต้องบอกว่ายาแต่ละชนิดก็มีออก action หรือออกฤทธิ์ต่างกันถูกไหมครับ
ค่ะ
คือถ้าเป็นวิตามินก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่ากินเข้าไปก็เป็นการเสริมร่างกาย
อืม
แต่ถ้าเป็นยาเช่นยาความดัน
ค่ะ
ยาเบาหวานยาไขมันยานอนหลับอันนี้ที่เจอบ่อยๆในผู้สูงอายุนะครับ ถ้าผู้ชายมียาต่อมลูกหมากโตอีกยารักษาต่อมลูกหืมากโตของผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของยานอนหลับซะเยอะนะครับที่เจอเยอะ
อ ม ความเครียดใช่ไหมคะคุณหมออืม
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากินแบบว่าไม่รู้หลักการกินแล้ว
ค่ะ
หรือยาแก้ปวดด้วยลืมไปยาแก้ปวดเจอกินเยอะมากเลยครับ
อะ
นะพวกนี้ถ้าเรา ไม่รู้หลักการกินกินไปแบบนึกได้ก็กินนึกได้ก็กินอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับร่างกายก็จะรับไม่ไหวจะเกิดผลแทรกซ้อนได้หรืออาจจะเกิดเป็นพิษต่อตับต่อไตได้ครับ
อืม อืม ค่ะคำว่า กินหรือไม่กินอย่างที่คุณหมอบอกคือถ้าคุณหมอจ่ายยามาให้ตามเวลาก็คือควรจะกินตามที่หมอสั่ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่ายาไหนที่ไม่ได้สั่งหรือเราคิดว่าอ๋อไม่เป็นไรก็กินชดเชยไปได้การทานยาที่เกินกว่าหรือน้อยกว่ามันมีผลแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่น้อยกว่ามักจะทำให้โรคไม่หาย
อืม
นะครับแต่ถ้ามากกว่าก็จะเป็นพิษเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกครั้งผมเลยอยากจะฝากท่านผู้ชมทางนี้เลยนะว่าถ้าเรามียาอยู่ที่บ้านตอนนี้เรารักษาโรคอะไรอยู่ใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าถือไว้นะครับทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาลให้พกกระเป๋านี้ไปด้วยเพราะอะไรครับแต่แล้วโรงพยาบาลข้อมูลตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้เชื่อมกัน
ค่ะ อืม อา
100% ถึงแม้มีความพยายามจะเชื่อมข้อมูลให้อยู่ในบัตรประชาชนแล้วนะเสียบบัตรทุกอย่างข้อมูลต้องโชว์เลยเคยไปรักษาที่ไหนกินยาอะไรอยู่
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ผมเชื่อว่าอนาคตอันใกล้คงจะทำได้แต่ณตอนนี้ถ้ายังไม่ได้ถือยาไปทั้งหมดเลยหรือจะจดไปก็ได้ครับบางคนก็จดใส่มือถือบางคนก็จดใส่กระดาษใส่สมุดไว้หรือบางคนก็
ค่ะ
หิ้วกระเป๋ายาไปเลยก็มี
อืม
เพื่อให้คุณหมอกับพยาบาลและเภสัชกรช่วยดูเลยว่าอ๋อตอนนี้กินยาอะไรอยู่บ้างมีกี่ตัวกินเช้ากินกลางวันกินเย็นก่อนนอนตัวไหนบ้างก่อนอาหารหลังอาหาร
อืม ค่ะ
ถ้าได้ตัวใหม่เข้าไปคุณหมอเขาจะได้รู้ว่าตัวใหม่เข้าไปจะได้ไม่มีผลข้างเคียงกับยาที่กินอยู่
อืม
นะครับ คนที่เป็นโรค หัวใจจะมียาละลายริ่มเลือดอยู่ส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
หรือโรคสมองอัมพฤกษ์อัมพาตจะมียาที่จะต้องต้านเกล็ดเลือดไม่ให้เลือดแข็งตัว
อืม ค่ะ
ถ้าเราได้ยาบางตัวเข้าไปมันอาจจะทำให้โรคหนักขึ้นหรือเลือดออกมากขึ้นได้
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญว่าถ้ายิ่งกินยาเยอะ ยาตัวใหม่ที่จะใส่เข้าไปต้องระวังครับว่ามันจะเกิดผลแทรกซ้อนหรือเปล่า
ระดับความรุนแรงหรือว่าการออกฤทธิ์ของยาต่อให้เป็นโรคเดียวกันยาตัวเดียวกันแต่มันอาจจะปริมาณในเม็ดยานั้นอาจจะน้อยหรือมากก็ต่างกันขนาดยาแก้ปวดนะคุณหมอแต่ปริมาณมันยังต่างกันเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับมีขนาดน้อย
<chuckles> เออ
ขนาดกลางๆและขนาดสูง
ค่ะ
นะครับก็อยู่ที่อาการ
อืม
อยู่ที่ร่างกายเราจะรับไหวหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเกิดอาการหนักก็อาจจะต้องยาระดับสูงหน่อยแต่ถ้าอาการ
ค่ะ
กลางๆนะครับแต่มีโรคอื่น เป็นโรคกระเพาะโรคไตนะครับอาจจะต้องลดขนาดยาลง
ค่ะ
ส่วนในผู้สูงอายุที่อยากจะเตือนมีอีกข้อหนึ่งครับคือยานอนหลับ
อ๋อ
เพราะว่าหลายครั้งที่ผู้สูงอายุ จะหลับหลับตื่นตื่น
อาตอนกลางคืน
แล้วก็ลุกกลางคืนมาปัสสาวะ
ค่ะ
แล้วก็หลับต่อไม่ได้เยอะมากเลยครับ
ใช่ค่ะคุณหมอ
แล้วก็จะบอกว่าต้องกินยา ก็เลยกินยานอนหลับเข้าไปนะครับทีนี้ถ้ายานอนหลับมี1ตัวก็ยังพอไหว
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดไปรับอีกที่หนึ่งก็เอาอีกมาอีกมาอีกมาอีก
ค่ะ โอ้โฮ
หรือบางทีมันมียาบางตัวที่ทำให้ง่วงที่ไม่ใช่ยานอนหลับแต่ทำให้ง่วง
ค่ะ
ก็จะเจอฤทธิ์ง่วงเข้าไปหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุบางทีก็จะหลับยาวทั้งวัน กลางวันก็สลึมสลือกลางคืนหลับยาวกลางวันก็ยังหลับต่อ
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยไม่ค่อยดีครับเพราะอะไรเพราะว่าเวลาจะลุกขึ้นมา หน้ามืดได้
อืมหกล้มได้เนาะคุณหมอเนาะค่ะ
นะครับ เซได้ นะงัวเงียงัวเงียอยู่เดินสะดุดก็ยังได้อีก
ค่ะ
มันกลายเป็นเรื่องอื่นเลยครับมันกลายเป็นหนักกว่าเดิม
อืม
นะแล้วบางคนเนี่ย ชอบกินยาที่มันออกฤทธิ์นานๆในผู้สูงอายุไม่ค่อยดีนะครับ ของผู้สูงอายุควรจะกินยาที่ออกฤทธิ์ระยะสั้นๆเพราะว่าไตผู้สูงอายุก็ไม่ได้จะดีอยู่แล้ว
อื ม อา
การจะขับยาออกจากร่างกายมันก็ขับได้ช้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ยิ่งไปกินยาที่ ออกฤทธิ์ยาวๆบางทีกินวันหนึ่งยาวไป2วัน อย่างเงี้ยครับมันกลายเป็นระดับยาสูงมากเกินไปในร่างกาย
ค่ะ
งั้นทุกครั้งคงต้องปรึกษาเภสัชกรกับคุณหมอนะครับว่าตอนนี้มีโรคไตหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นประโยคที่สำคัญแพ้ยาอะไร
อืม
ตัวไหนเคยแพ้มีอาการยังไงกินยาอะไรอยู่แล้วก็ค่าไตเป็นเท่าไหร่อันนี้ต้องรู้นะครับเวลาจะไปซื้อยา
อืม
ค่าไตเราเริ่มไต เสื่อมระดับไหนแล้ว
อืม
เพื่อคุณหมอจะปรับขนาดยาให้เหมาะสมครับ
ค่ะโดยเฉพาะใครที่มีโรคประจำตัวยิ่งต้องซักให้นานมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ที่คุณหมอเล่ามาว่าการหิ้วกระเป๋ายาไปโรงพยาบาลด้วยอันนี้ดีมากๆเลยนะคะคนที่บ้าน
อือฮึ
ลูกหลานคุณหมออยากจะฝากอะไรถึงคนที่ดูแลผู้สูงอายุเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็ผู้ดูแลนะครับก็อาจจะต้องช่วยในผู้สูงอายุช่วยผู้สูงอายุนะเพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่บางทีก็เริ่มจะมีความจำที่เริ่มลืมไปบ้าง
อืม กินไปหรือยัง <laughs>
เอ๊ะ นี่กินไปหรือยัง
เออ
นะอาจจะกินซ้ำไปอีก
เออค่ะ
นะครับถ้าเป็นยาที่มันไม่มีอันตรายก็ไม่เป็นไรแต่ถ้า
ค่ะ
มันมีอันตรายมันลดความดันมากขึ้น
อ
ก็อาจจะหืน้ามืดช็อกได้อีก
ม ค่ะ
หรือเป็นเบาหวานนะถ้ากินยาเบาหวานเสร็จเอ๊ะลืมอีกแล้วกินหรือยังก็กินยาเบาหวานไปอีกน้ำตาลก็จะฮวบลงไปอีกต่ำลงไปอีก
เออ อืมอันตราย
นะครับเพราะฉะนั้นต้องถ้าเกิดเริ่มสังเกตว่าผู้สูงอายุเริ่มถามบ่อยๆเริ่มถามซ้ำๆพูดแล้วก็พูดอีกพูดแล้วพูดอีกนั่นแสดงว่าเริ่มมีความจำระยะสั้นถดถอยลงแล้ว
อืม ค่ะ
ต้องมีคนคอยจัดยาหรือช่วยแนะนำนะครับถ้ากินแล้วต้องติ๊ก
อืม
หรือจัดยาตามจำนวนวันเลย
ค่ะ
นะวันนี้ต้องกินทั้งหมด5เม็ดเช้ากลางวันเย็นก็ถ้ากินไปแล้วก็คือจะแสดงว่ามันจะต้องไม่เหลือแล้ว
ถึงเวลา อา ค่ะ
นะครับแยกช่องให้ดี
อืม
ช่องนี้ก่อนอาหารเช้าหลังอาหารเช้าก่อนอาหารเย็นหลังอาหารเย็นและก่อนนอนต้องแยกช่องไว้ให้ดีครับไปซื้อตลับยามา
อืม
แยกช่องไว้ให้ดีถ้าไหนกินแล้วคือต้องไม่ก็จะเห็นอยู่ว่ามันไม่มีแล้วอ่ะนะครับ
ค่ะ ก็คือมีวินัยหน่อยเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุให้ทานยาให้ตรงกับมื้อต่างๆ
ครับ
สุดท้ายนี้คุณหมอฝากอะไรถึงผู้สูงอายุที่ฟังอยู่หรือลูกๆหลานๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุในเรื่องการใช้ยาค่ะ
ครับ ครับอย่าลืมนะครับยามีทั้งประโยชน์และโทษในเวลาเดียวกันนะครับไม่ว่าเราจะกินยาอะไรถ้าลูกหลานอยู่ลูกหลานใช้มือถืออินเทอร์เน็ตเป็นนะครับลูกหลานเปิดเข้าไปเลยครับเดี๋ยวนี้มันมี แอปพลิเคชันหรือมีการ search เข้าไปเลยครับว่ายาตัวนี้กินคู่กับยาตัวนี้ได้ไหมนะครับแต่ถ้าผู้สูงอายุอยู่คนเดียวครับก็ปรึกษาแพทย์เภสัชกรนะครับร้านขายยาใกล้บ้านก็ได้นะครับ เอายาทั้งหมดไปให้ดูแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกกันเองครับว่าไอ้ตัวนี้ห้ามกินคู่กับตัวนี้นะ ตัวนี้อย่ากินเยอะนะกินแค่5วัน7วันเสร็จแล้วหยุดเลยนะอะไรเงี้ยไม่ใช่กินกันไปตลอดนะครับก็จะได้รับประโยชน์จากยาไม่เกิดโทษจากยาที่เรารับประทานนะครับ
อืม ค่ะ เชื่อว่าคำแนะนำจากคุณหมอวันนี้ทั้งผู้สูงอายุเองนะคะแล้วก็คนที่ดูแลผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยได้ประโยชน์มากๆแล้วมี่เองก็จะได้ไปบอกคุณยายที่บ้านด้วยเพราะเรื่องของการใช้ยาบางทีคุณยายฟังป้าข้างบ้านมากกว่าลูกหลานอีกนะคะคุณหมอเดี๋ยวเปิดเทปนี้ให้ฟังเลยวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
<laughs> ครับ ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
ขวดนี้เป็นตัวเอง love เลย วูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง 200%